ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันใน YouTube Channel earnpatt นะคะ วันนี้ก็เป็นการถ่าย vlog Huahin นั่นเอง เย้ หลังจากที่เราไปเที่ยวเชียงใหม่มาแล้ว รอบนี้เราก็เลยมาทะเลกันบ้างนั่นเอง
แล้วก็
ผู้ร่วมทริปคนเดิม เพราะไม่มีไม่มีใครไปด้วย วันนี้เราก็อยู่ที่หัวหินแล้วเรามาพักกันที่วาลา หัวหิน
วาลาหัวหินสิมาหัวหินไม่วาลาไหน
ใช่สิเอาไม่พูดด้วยเลย แล้วก็ห้องที่เราพักวันนี้เป็นห้องแบบ
Mini suite beachfront
อ่า
อ่า
เดี๋ยวพาไปดูห้องว่าห้องเป็นอย่างไร
แล้วมีอันนี้แบ่งส่วนก็คือเป็น
ปึ๊บปึ๊บ
feature ให้ปิดบังได้แบ่ง partition ด้วย
อ๋อ
ผ้าไฟ
ห้องน้ำเข้ามาแบบนี้ อย่างนี้แล้วก็จะมีกระจกเต็มตัว แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำซึ่งก็จะมองเห็นด้านในเลย อุ้ยอ๋อ ปิดได้ เขินแย่เลย <laughs> นี่ปิดลงมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือแบ่งเป็นสัดเป็นส่วน
แล้วเราจะไปก็ต้องมุดนี่ใช่ไหม
ที่รัก
ไม่ใช่เหรอ
<laughs> เปิดไปปุ๊บ ตรงนี้ก็จะวางของวางของ ซึ่งเราก็ชำแหละวางของแล้วเรียบร้อย แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า อ่างล้างมือล้างหน้าแปรงฟันต่างๆ นานานะจ๊ะ เตียงหกฟุต
แบบหก
หรือเจ็ด
ฟุตน่าจะเจ็ดนะ
น่าจะเจ็ด
เจ็ดฟุต
มั้ง ทีวีทีวี แล้วห้องนี้ข้อดีก็คือห้องมันใหญ่ แล้วก็อยู่ติดทะเลเลย แล้วก็จะมีโซฟาให้นั่งตรงนี้ได้ แล้วก็มีเนี่ยนั่นมีมินิบาร์
ใช่ พอเปิดแล้วปุ๊บก็จะเจอเพื่อนร่วม
จ้า นี่ก็เป็นทะเลแล้ว แล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำตรงนี้
แล้วก็จะเป็นตรงนี้มองเห็นชายหาดเลย แล้วก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งอุ้ยชมวิวเบาๆบางๆ ทุกคนคือมืดมากมาทะเลแล้วฝนตก นี่ขนาดเดือนเมษาแล้วเนี่ย งงมาก
นี่นี่ที่เก้าอี้ที่นั่ง นี่ก็มองเข้าไป มันก็จะมีชั้นสองชั้นสามด้วยแต่ว่าก็เป็นห้องของคนอื่นเขา เราก็จะอยู่แค่ชั้นหนึ่งตรงนี้
มาแล้ว แฟนผู้ประเสริฐ อ่ะอันนี้ห้องเราคืนเท่าไหร่นะ
อ่า
สองคืนอะหมื่นเจ็ด
ใช่ก็ประมาณห้องคือหกพันกว่าบาทห้องเราติดกับสระว่ายน้ำ
ใช่คือห้องเราอะเนี่ยติดแบบติดอย่างนี้เลยอะ ตอนนี้เราก็มาทานอาหารเย็นกันที่ร้านชมทะเล แล้วก็เมื่อกี้สั่งอาหารไปอย่างนะสี่อย่างปะ
สี่อย่าง
มีปลากระพงทอดราดน้ำปลา หอยเชลล์อบเนย ออส่วนหอยนางรม แล้วก็ กั้งทอดกระเทียม
กั้งทอดกระเทียม basic สุดๆอะ
มาครบแล้วนี่ก็คือหอยเชลล์อบเนยกั้งทอดกระเทียม อันนี้ก็มาแล้วที่บอกไปแล้วก็อส่วนกระทะร้อน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบกินเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ร้อนนะคะ แล้วก็เหลือข้าวผัดแต่ว่าต้องกินละเพราะว่า เดี๋ยวกับข้าวเย็น
อะไรคะ
กำลังจะลง TikTok
อันไหนอะ อะไรอะอะไรอะ
ไปดูใน TikTok เอิร์นภัทร ทาดา Good morning จ้า ลุคในวันนี้ก็คือยั่วมากแม่แดดมาถึงนี่ทานอาหารเช้ากัน อันนี้ก็จะเป็นไข่แบบ ชื่อว่า frittata ก็คือโควินนี่เป็นคนสั่งมาจะเป็นไข่ขาว แล้วก็เมื่อกี้เราสั่งเป็น scramble egg ไป อันนี้แบบเบเบธรรมดา แล้วก็มีอื่นๆมากมาย แล้วก็เป็นแบบวัฟเฟิลแบบเป็นชิ้นเลย
ก็ตักทั่วไปอะนะ
ทั่วไปทั่วไป ทุกอย่าง ยังไม่ทุกอย่างเดี๋ยวเราจะกิน อะไรอีกผลไม้อีกเดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์ คนเยอะอยู่นะ
อืม
เช้าเช้าคือทุกคนแบบตื่นมาทำคอนเทนต์
ประทับใจสุดก็คือทุกๆคนแบบว่าตื่นมาแล้วแบบพร้อมพร้อมแต่งตัวพร้อม
คือเมื่อกี้ออกมาจากห้องแล้วสระว่ายน้ำคือคนเต็มแล้วก็กินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสร้างคอนเทนต์ละกันเพราะว่าตอนนี้
เราจะไม่แพ้
คือกินข้าวเสร็จนานแล้วตอนนี้สิบโมงจะครึ่งแล้วแต่ว่าไปไหนไม่ได้เพราะว่าฟ้าเน่ามากฝนตก ก็คือแผนล่ม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Away by a Day ซึ่งจริงๆแล้วเป็นที่พักแหละแต่ว่าร้านกาแฟที่อยู่ใน Away by a Day ก็คือทำเลเหมือนเป็นแลนด์มาร์คสำหรับถ่ายรูปทุกคนก็มาสร้างคอนเทนต์อีกแล้วแล้วเราก็สั่งกาแฟไปอันนี้สั่งเป็นวานิลาลาเต้น่าจะแปดสิบบาทก็โอเคอยู่นะไม่แย่แล้วก็แต่ก็ไม่ได้แบบว่าว้าวมากก็โอเค แล้วก็แบบชุดเปลี่ยนชุดแล้วจากชุดเมื่อกี้สีขาวก็เป็นแบบสีสันต้อนรับซัมเมอร์
ทาดา
ชาดา
หลังกูดี
ไม่โปไม่ใช่เอิร์นภัทร <laughs> ไม่โปไม่ใช่เอิร์นภัทร ก็เดี๋ยวตอนนี้รอน้องเพียวมาน้องเพียวดีเจเพียวภูน้ำฟ้าชัยศรีจะมาถ่ายรูปเล่นกับเรา ฮัลโหลน้องมาแล้วดีเจเพียวภูน้ำฟ้าชัยศรีนะคะ
ชื่อเต็มไปไหมถามก่อน <laughs> คือจะบอกว่าพี่เอิญช่างสรรหามามากคือแบบ ขับรถได้แบบ อย่างเงี้ย
วิถีเน็ตไอดอล
แต่ดีนะคุ้มค่า
ไม่เรามันดีเจ เราต้องแบบว่านำเทรนด์
นะ นำเทรนคือใครจะมาตามก็สู้ๆนะคะ
คือทางเข้าแบบ
ใช่
สั่งอะไรไปคะ
สั่งอะไรไป Simple Pick ค่ะ คือเลือกอะไรโง่ๆแบบนึกไม่ออกใดๆเพียวเดินมา พี่เอิญพูดคำแรกว่า ชุดเธอ
เออเนี่ยดูดิแต่งตัวมาทะเลมันไม่ได้ป่ะแบบ
ชุดเธอ ไม่มันก็เป็นสไตล์หนูไง
มันธรรมดามากอะ
ไม่ไงหนูก็ต้องแบบว่า คือมันก็มีข้างในไง แต่เราก็แบบเป็น
แล้วก็ถอดไปเลย
ไม่
กวินนี่บ้าง
อืม
เนี่ยไปซื้อสร้อยมาให้นะ เกือบจะใส่ไม่ได้แล้วแหละอยากจะบอก
เขาเรียกว่ามันพอดี
พอดียังไงเนี่ย
รูสุดท้ายเนี่ย
เนี่ย ไม่คือตอนตรงท้ายนี่คือแบบว่าแน่นแล้วนะ
เมื่อกี้มีคนแรก
เขาเรียกว่าพอดีพอดี
ไม่ มันพอดีคือจะใส่ไม่ได้แล้ว
Perf- perfect perfect fit รู้จักปะ
ดีค่ะ แฟนดีเด่น
คลิปละสองพันรูป
เมื่อวานก็สองร้อยกว่ารูปเองเบาๆสองร้อยกว่ารูป
เกินเกินเกิน จริงเหรอแค่สองร้อยเองเหรอ
จริง ใช่
น้อยจัง
ในก็
อุ๊ยโอ้โห
รู้สึกน้อยอ่ะแพ้ปกติมันไม่ใช่
ถ่ายรูปคู่กันหน่อยค่ะแชะแชะสองซ้ำแชะเอาเปลี่ยนมุมแชะเอาเปลี่ยนมุมแชะ
ละ แชะได้ยินว่าเขาบอกว่าไม่มีรูปคู่กันมานานยังไงคะไหนเล่าให้ฟังสิ
ไม่มีเลย
เขาไม่ค่อยไปเที่ยวกับใคร
ใช่เพราะว่าไปกันสองคนก็เลยไม่มีใครถ่ายรูปให้
ไปกันสองคน
วิธีแก้ปัญหาคืออะไร
ชวนจะชวนเพื่อนได้ไหม
คือ นี่เบื้องหลังคุณน้อง นี่ถ่ายแค่ข้างบนแต่ว่า จิกใหญ่เลย
แกงว่ะ พี่พี่เอิญสอน
เท้าจิก
หยุดถ่ายเลยเหรอ
ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ฮะ
แล้วน้องฮึบ
เออเหมือนเป็นเทรนอะไรสักอย่างอยู่ป่ะคุณคุณมันเห็นใน TikTok
ไม่มันเป็นเรื่องจริงที่เอามาพูดเล่นกัน
ไหนทำสิ
อ่ะทำไม่ได้
อ่าน่าน่ะหนึ่งสองสาม
อ่ามี หนักเลยคนนี้
น้องมาเยือนห้อง
ใช่ค่ะ
ก็คือเตรียมพร้อม
เด็กถูกทิ้ง โอ้โห
โอ้
จากอีโรบิกอ่ะทุกคน
นี่แหละทุกคนต้องมาเต้นตามเราแล้วอีโรบิกขายของมาเต้นตามได้ทุกวันอังคารพุธพฤหัสหกโมงถึงหนึ่งทุ่มอีโรบิก อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่นะจ๊ะ
เออเงาแสงเงาได้นะ อันนี้คือ
นี่คือเราเตรียมตัวกำลังจะออกไปถ่ายรูปเพราะว่าตอนนี้มีแสงถ้าไม่ถ่ายตอนนี้ไม่รู้ว่าตอนเย็นมันจะมีแสงหรือเปล่า
เออพี่เอิญหนูมีเรื่องอยากถามอันนี้เป็นความสงสัยแล้วก็เชื่อว่าใครหลายๆคนก็ต้องสงสัยตามหนุ่มพี่เอิญเป็นคนที่ชอบใส่ชุดว่ายน้ำมากแปล่ว่าต้องเป็นคนชอบว่ายน้ำใช่ไหมคะ
ว่า ใช อันนี้ไม่ใช่ความลับเพราะเคยบอกหลายทีแล้ว
เอาจริงเหรอ
ว่ายน้ำไม่เป็น
อันนี้อาแสงอ่ะดูแสงมันเข้าอ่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 ามีความวิบวับนะชุดนี้
นางงามหนึ่ง และตากล้องของเรา
ว่า
ซีแจ่นมาก
กางเกงว่ายน้ำ
อุ้ยแต่พี่พี่วินขาวมากอะ
พี่วินพี่วินคือขาวอ่ะเอิญ
เออไหนไปยืนเทียบกันสิ
พี่วินขาวอ่ะ
พี่วินคือโอโม่อะ
ใช่พี่วินขาวกว่า
เออ
เป็นคุณชาย
เป็นคุณชายคุณชายกวิน
เกิดมาไม่เคยโดนแดด
อืมแต่พอคบกับ earnpatt พี่พี่วินแดดแดด
ไปอยู่ตรงนั้นสิถ่ายรูปให้หน่อย
แดดมาแล้วพี่วิน
ไปอยู่กลางแดด เป็นยังไงคะ
ดีค่ะ
ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเราก็มากินข้าวเย็นกันที่อยู่เย็น วันนี้เราสั่งเป็นข้าวสวยข้าวเปล่าธรรมดา แล้วก็สั่งกุ้งมรกตจะเป็นกุ้งผัดกับใบโหระพา
กุ้งมรกต
แล้วก็สั่งหลนกุ้งไข่เค็ม เพราะเห็นว่าเหมือน recommend มา แล้วก็มีปลากระพงนึ่งมะนาว แล้วก็ไข่เจียวหมูสับ เพราะว่าวันนี้อาจจะกินอะไรที่ soft หน่อย เพราะพี่กวินแบบท้องเสีย เดี๋ยวมากินข้าวเย็นกัน แล้วก็ส่งน้องเพียวกลับบ้านไปแล้วเรียบร้อย เพราะว่าแม่มารับแล้วหลังจากที่โดนโดนแม่ทิ้งไว้ครึ่งวัน อยู่กับพวกเราข้าวมาแล้วสองอย่าง อันนี้ก็คือเป็นหลนไข่เค็มกุ้ง หลนกุ้งไข่เค็ม กินกับผักกินกับผัก
ยากเหลือเกินชื่อ
หน้าตาดีนะ
อ่ากลิ่นก็หอม
ดูเหมือนดูเหมือนดูเหมือนจะไม่เผ็ด แล้วก็อันนี้อาจารย์ที่สองที่มาก็คือเป็นกุ้งมรกต ก็จะเป็นกุ้งผัดใบโหระพาเขียวมาเชียวกระเทียมแบบดีมาก กระเทียมเจียว
อารมณ์มาคล้ายๆเพสโต้กุ้งอ่ะ
เออใช่
อืมแต่หอมดี
ได้ได้แล้วก็เหลืออีกสองอย่างก็มีไข่เจียวหมูสับ
น่ากินน่ากิน สองอย่าง
แล้วก็มี
ไข่เจียวคงไม่ต้องรีวิวเนอะ
เขาอาจจะต้องรีวิวก็ได้แบบโอ้ยร้านนี้เป็นยังไงไข่ฟูหรือว่าไข่ไข่นุ่มหรือไข่กรอบแบบ
อ่า ไข่เจียวอร่อยที่สุดในประเทศไทย
มีหลากหลายแบบ แล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือปลากระพงอาจจะนานหน่อย
อืม
เมื่อวานก็กินปลากระพงแต่ว่าวันนี้มาเป็นแบบหนึ่ง
หนึ่ง
วันนี้เช็คเอาท์แล้วนะจ๊ะ ลุงหลังมากมีหมวกมี ทุกอย่าง แต่ว่าก่อนเช็คเอาท์ก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปต่ออีกนิดนึง <laughs> ตรง reception มันมีแบบมุมให้ถ่ายรูปได้ ก็เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับ ที่วันนี้ต้องรีบกลับเพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับไปเต้นอีโรบิกต่อ ถ่ายเลยไหม
เนาะ
ถ่ายเลยไหม
ถ่ายเลย